สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 13 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 5 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ปอโต้กับชัคตาโดเน็ต ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ปอโต้กับชัคตาโดเน็ต แข่งขันกันตอนตี 3เจ้าบ้านปอโต้ต่อลูกควบ-5เป็นเกมในกลุ่ม H นะ กลุ่ม H Home นะ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มนี้มีบาร์เซโลนาผ่านเข้ารอบไปแล้ว แต่ยังไม่มีทีมตาม ซึ่งตอนนี้มีชัคตาโดเน็ตเป็นทีมอันดับที่ 2 มี 9 คะแนน ปอโต้เป็นทีมอันดับที่ 3 ก็มี 9 คะแนน เพราะนั้นเงื่อนไขในเกมนี้ปอโต้จะต้องเอาชนะชัคตาโดเน็ตให้ได้ เพื่อตามบาร์ซ่าผ่านเข้ารอบ แต่ถ้าเสมอเป็นชัคตาโดเน็ตผ่านเข้ารอบ หรือชัคตาชนะก็ผ่านเข้ารอบไป นี่คือเงื่อนไขในการฟัดกันของเกมคู่นี้ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของปอโต้ ชนะ 3 แพ้ 2 กำไร 4 เกมขาดทุน 1 เกม ชัคตาโดเน็ต ผลงาน 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไร 1 เกมขาดทุน 3 เกม ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้งของชัคตาและปอโต้ ปอโต้ชนะ 3 ครั้ง แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างปอโต้กับชัคตาในเกมตัดสิน ทีมที่จะผ่านเข้ารอบ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่านี้เจ้าทั้ง 5 รายไว้เนื้อเชื่อใจปอโต้ เชื่อใจเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน ผู้เลือกปอโต้ แฮนดิแคปลูกควบของปอโต้ ถือว่าแพงมากนะ คิดดูบอลเนี่ยมันลุ้นผ่านเข้ารอบทั้งคู่ 9 คะแนนเท่ากัน แต่ราคาต่อถึงลูกควบ แต่ในราคาแพงนี้เจ้า 4-1 ยังคงเชื่อใจ เจ้าบ้านปอโต้ ปรับราคาลดลง และ 4-1 เดียวกันปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องชัคตาโดเน็ต เพราะนั้นภูมั่นใจปอโต้ชนะ แฮนดิแคปเจ้าเสียงข้างมาก 4-1 ก็เชื่อว่าปอโต้จะชนะขาดได้ด้วย เพราะฉะนั้นวางใส่ตอบปอโต้เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10 ดาวครับ พวกเขาจะเอาชนะชัคตาโดเน็ตได้อย่างขาดลอยพร้อมผ่านเข้ารอบ ตามก้นต้อยๆบาร์เซโลนาเข้าไป จัดปอโต้ไปเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันพุธนี้อยู่ต่อปอโต้ ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 และ EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆ